ไหวบ่ไหวบ่โอเคโอเค ทุกคน ตอนนี้ก็พาน้องสาวมาที่ท่าเรือนะคะท่าช้างนะคะเพื่อจะไปไอคอนสยามนะคะ ทุกคน หลายเถอะ อืม ไม่รู้ นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็จะพาน้องไปที่ไอคอนสยามนะคะ ก็ไม่รู้ว่าได้นั่งเรือสองชั้นนะคะปะ รีบใส่กัน
ไม่ยังหรอก
นี่
เพราะว่า มีติดต่อแล้วหา
บ่ไปนี่แหละ เนี่ยจะให้กันเห็นเหรอ แหม ได้
สิไปขึ้นยังไงล่ะ
เดี๋ยวขึ้นก็รู้ขึ้นตามเพื่อนนั่นแหละ ใจดีๆเด้อ แต่อยู่ทางเรือมันก็ยังปาดแต่นั้นแล้ว ไปไปไป
เดี๋ยวรออีกลำนึงเนาะลำกำลังตามมาแล้วจ้า
อ๋อ แหมว่ะ ใจ อ๋อคักแน่อีนี่
เดี๋ยวพี่ไอ้ถ่ายคลิปอ่ะ
มีแต่ตั้งประเทศ
ถ่ายคลิปอ่ะยายลงนะ
อ้าว่ะ เคยเห็นเนาะคนหลายคักหลายแน่
ก็ตัดแล้วมันไม่ของ
ไหวบ่ อีลาไหวบ่
นี่กำลังพาขี่เรือไปไอคอนสยามนะไปไอคอนนะครับ นะครับ สวยงามมากๆนะครับ
ต้องใช้เรือเสริมมาแบบนี้ไปเตรียมเตรียมเตรียม แล้วมาแล้วทีนี้ นี่ลำนี้ละมั้ง เนี่ยค่ะเรือไหม3 นาทีวะเนาะไหวไหวละ ใจ ใจ เออเรือนี่แหละเพื่อนกำลังมาแล้วลูก
我刚想买了个放大镜买不了，T 恤买不了，等会去买牌还不知道能买几个，买多了到时候回不了回黄。已经4.5万了，现在太多又那个了。
ขึ้นชั้นบนนี้ค่อยจะดี
我是哪个县的码头？
เนี่ย นั่นก็มาพวกนี้ก็มา จับไปจับไป ไปไป
上面下面
ขึ้นข้างบนเลย
啊？啥？
ระวังด้วย ระวังด้วยลูก ระวังด้วยระวังตก ระวังตกเรือ ไปลูกไปโดดเข้าไปโดดเข้าไป
นั่นแหละเป็นไงเกินด้วยน้ำหนัก
ไปไป ใจ เอาพี่ละ มายืนจับตัวนี้ก็ได้เออ งามปะ เออวัดพระแก้ว
Questo è quel ponte, questo è il pontile reale.
ไหวบ่ไหวบ่ โอเคโอเค
Non è traffico c'è ragazzi.
อืม
Dove c'è il parco di domani, Marco?
ใจครั้งเนี่ย ก็